กระแตอาร์สยามอัปเดตอาการหลังเกิดอุบัติเหตุ แจงแผลยังไม่หายดีทำไมไม่พัก ได้เกิดอุบัติเหตุลื่นล้มขาไปฟาดกับขอบสระจนแผลลึกเกือบเห็นกระดูกขาวข้างใน ส่งผลให้เย็บถึง 17 เข็มสำหรับสาวกระแตนิภาพรหรือสาวกระแตอาร์สยาม โดยงานนี้เจ้าตัวได้โพสต์และอัปเดตอาการที่เกิดขึ้น พร้อมแจงแผลที่ยังไม่หายดี แต่ออกไปเที่ยวทะเลทำไมไม่พักตามที่คุณหมอสั่งผ่านไอจีว่ามาตอบคำถามยอดฮิตและอัปเดตอาการนะคะ อาการเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เพิ่งผ่านไป 3 วันเอง มันกำลังระบมเลยค่ะ มีบวม เจ็บแผลและปวดตุ๊บๆตลอดค่ะ พอทนได้ ทานยาแก้ปวดตลอดงับ ทำไมไม่พัก ตอนนี้แตรกำลังพักอยู่ พักผ่อนกายและใจ ยังไม่ได้ทำงานอะไรค่ะ คือถ้าให้พักแบบนอนติดเตียงทั้งวันทั้งคืน อันนี้เขาบอกไม่ดีค่ะ ต้องคอยขยับขาบ้างเล็กน้อย ให้กล้ามเนื้อทำงาน ขาจะได้ไม่ตายค่ะ อีกอย่างแตรอยาก move on จากความเจ็บป่วยค่ะ นั่งทุกข์ นั่งปวดแผลไปวันๆ มันจะนอย อยากใช้ชีวิตแบบรู้สึกปกติค่ะ แต่มีสติตลอด และจะดูแลตัวเองอย่างดีกว่าที่เคยแน่นอนงับ เดินได้แล้วเหรอ คุณหมอยังไม่ให้เดินเองค่ะ ใช้ walker ช่วยพยุงค่ะ และให้คนอุ้มตลอด แตรไม่ได้ลงน้ำหนักขาที่เป็นแผล แต่ใช้ขาข้างซ้ายรับน้ำหนักแทน เวลาแตรยืนคือยืนขาข้างเดียวค่ะ ขาหายหรือยัง ยังไม่หายค่ะ อีกหลายเดือนเลยค่ะ แตรเพิ่งเย็บแผลผ่านไป 3 วันเอง ถ้าหายแล้วนี่คือซุปเปอร์แมนแล้วเนอะเมื่อไหร่จะหาย 1 เดือนน่าจะพอขยับขาเดินเองได้ปกติ ถ้าแผลหายปกติน่าจะมี 3-4 เดือน กว่าเนื้อจะสมานเต็มค่ะ จะเป็นแผลเป็นไหม คิดว่าเป็นค่ะ เพราะแผลใหญ่มากๆ ทำใจได้ค่ะ เป็นปกติของร่างกาย ยิ้มรับกับทุกสิ่งที่เกิดค่ะ ค่อยๆรักษาและใช้เวลาไปค่ะ จะได้เห็นเวอร์ชั่น dance วิลิศมาหราอยู่ไหม น่าจะไม่ได้เต้นเวอร์ชั่น dance แล้วค่ะ แต่อาจจะได้เห็นเวอร์ live นะคะ จะได้กลับมาเต้นเมื่อไหร่ ประมาณ 1 เดือนน่าจะเต้นได้แล้วค่ะ แป๊บๆเดียวเอง แม่จะกลับมาเต้นให้ไฟแลบ จะมาพร้อมกับเพลงใหม่อีก 3 เพลงรวดต่อเนื่อง เพลงสนุกๆแบบปังๆ เอาให้ไฟลุกท่วมไปเลย ขอบพระคุณทุกความรัก ทุกกำลังใจ ทุกความห่วงใยจากทุกๆท่านมากๆอีกครั้งนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แต่ก็มาอัปเดตอาการกันเนาะแล้วก็มาตอบคำถามยอดฮิตนะคะ ก็คือทุกคนถามมาว่าอาการเป็นไงบ้างนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งผ่านไปแค่ 3 วันนะคะ ก็เป็นช่วงระบมของแผลค่ะ ก็มีปวดบวม แล้วก็เจ็บที่แผลจี๊ดๆตลอดเวลานะคะ ก็ทานยาแก้ปวดก็ช่วยได้ค่ะ มันก็ต้องเจ็บอยู่แล้วเพราะว่ามันอยู่ในช่วงกระบวนการของการรักษาแผลนะคะ ซึ่งก็เจ็บมากค่ะ แล้วก็ถามมาเยอะว่าทำไมไม่พักอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ เข้าใจว่าทุกคนเป็นห่วงค่ะ แต่ว่าจริงๆตอนนี้แต่ก็กำลังพักผ่อนอยู่นะคะ ผ่อนทั้งกายและใจเลยนะคะ ก็ ไม่ได้ทำงานอะไรเลยค่ะคือถ้าหมายถึงอยากให้แต่นอน เหมือนแบบติดเตียงตลอดเวลาหรือว่าอยู่บ้านอย่างเงี้ยคือหนูรู้สึกว่ามันจะนอยเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งค่ะเขาบอกว่าถ้าอยู่เฉยๆเลยขาไม่ได้ขยับเลยเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีเพราะเดี๋ยวขาจะตายนะคะซึ่งคุณหมอก็บอกให้ขยับได้บ้างแต่จริงๆคือไม่ให้เดินนะคะขยับหมายถึงว่ายกขาขึ้นขาลงอะไรประมาณนี้คือไม่ให้ลงน้ำหนัก ซึ่งแต่ก็มองว่า คือแต่ก็อยากมาพักผ่อนด้วยแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีสติมากขึ้นกว่าเดิมก็ดูแลตัวเองมากกว่าเดิมแน่นอนนะคะไม่ต้องห่วงนะคะก็จะพยายามมีสติตลอดเวลานะคะแล้วก็ คือการที่เราออกมาพักผ่อนแบบนี้มันก็สบายใจคือบางทีแต่ก็อยาก move on นะคะจากจุดที่ต้องนอนเจ็บตลอดเวลาร้องไห้เสียใจทุกข์เจ็บแผลนอนอยู่ในบ้านทั้งวันทั้งคืนแล้วมันนอยค่ะแต่ว่าแต่ออกมาสูดอากาศออกมาแบบ move on จากตรงนี้ให้รู้สึกดีจะดีกว่าประมาณว่าคือก็เราอยากใช้ความรู้สึกเหมือนใช้ชีวิตแบบปกติอะค่ะมันจะได้ไม่รู้สึกแบบเศร้าอะไรเงี้ยค่ะก็ มีถามว่าเดินได้แล้วหรอนะคะจริงๆคุณหมอยังไม่ให้เดินเองอย่างที่บอกค่ะคือไม่สามารถเดินลงน้ำหนักข้างที่เป็นแผลได้เพราะว่ามันจะอันตรายตรงที่มันจะมีการอักเสบหรือบวมหรือแผลจะปริได้ซึ่งอันนี้แต่รับทราบดีซึ่งแต่ก็จะไม่ได้ลงน้ำหนักเลยแต่จะยืนขาเดียวค่ะเป็นกระต่ายขาเดียวตอนนี้ก็คือใช้น้ำหนักฝั่งซ้ายยืนขาเดียวตลอดเวลาแล้วก็มีคนคอยอุ้มค่ะ
เบามากครับเบา
เบาไหม
เบาจริงๆ
นี่คนอุ้มอีกคนนึงค่ะตรงนู้นค่ะก็มีหนุ่มๆคอยช่วยอุ้มอยู่
เบาจริงๆ
นะคะก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะคือเห็นในภาพเวลาแต่ ถ่ายรูปหรืออะไรคือแต่ก็ save ตัวเองคือมันไม่ได้อันตรายขนาดแบบว่าห้ามยืนหรือห้ามไปไหนอะไรขนาดนั้นนะคะซึ่งก็เข้าใจว่าทุกคนเป็นห่วงเนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ ถามว่าเมื่อไหร่จะหายแต่คิดว่าน่าจะประมาณ1 เดือนน่าจะปกติแบบพี่นี้เนี่ยคือหมายถึงว่าเดินได้โดยใช้ขาตัวเองเดินนี่ค่ะซึ่งตอนนี้แต่ใช้ walker อยู่นะใช้ walker พยุงตัวเองไม่ให้น้ำหนักลงขา แล้วก็ แผลกว่าจะเต็มกว่าจะเนื้อมันจะสมานหนูว่าจะน่าจะมี3 เดือนแน่นอนเพราะว่าแผลมันลึกมากเงี้ยค่ะซึ่งก็น่าจะกลับมาเต้นปกติได้ประมาณ1 เดือนนะเต้นได้แล้วแน่นอนนะคะแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะแล้วก็มีคนถามว่าจะได้เห็นเวอร์ชัน dance ของวิลิศมาหราไหมก็น่าจะไม่ได้เห็นนะคะแต่ว่าจะได้เห็นในเวอร์ชัน live บนเวทีคอนเสิร์ตอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งก็จะมีคอนเสิร์ตเข้ามาช่วงเดือนหน้านะคะเริ่มเข้ามาแล้วนะคะเยอะเลยก็ขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจทุกความห่วงใยขอบคุณมากๆเลยค่ะแต่ก็จะพยายามดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ ต้องขอโทษทุกๆงานอีกครั้งหนึ่งนะคะที่อาจจะต้อง มีการเลื่อนหรือ cancel นะคะ อาจจะต้อง <laughs> มีการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงเนื่องจาก การไม่ระมัดระวังของแต่นะคะ ต้องขอโทษอีกครั้งด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ที่ส่งมาทุกช่องทางเลยอ่านแล้วชื่นใจค่ะ ก็ตอนนี้แต่ก็พยายามจะใช้ชีวิตเหมือนคนปกติค่ะ ไม่อยากจะรู้สึกป่วยหรือเจ็บตลอดเวลา เพราะว่ามันจะทำให้เรานอยค่ะ <laughs> อย่างที่บอกค่ะก็จริงๆ แต่มาเที่ยวกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยก็ไม่ได้หมายถึงมาใช้ร่างกายหนักหรือหักโหมนะเพราะบางคนก็บอกเฮ้ยอย่าหักโหมนะเฮ้ยทำไมไม่พักทำไมไม่อยู่บ้านวะออกมาทำไมวะอะไรเงี้ยคือเข้าใจทุกคนเลยแต่ว่าจริงๆแต่อยู่บ้านแต่จะยิ่งนอยเพราะว่า มันจะอยู่ในอารมณ์ที่แบบ เหมือนคนป่วยติดเตียง <laughs> ซึ่งแต่จะไม่โอเคมากๆคือออกมาแบบนี้นั่งดูทะเลได้ยินลม ฟ้าอากาศแต่รู้สึกดีกว่าค่ะซึ่งแต่ก็ไม่ได้ลงน้ำหรือไม่ได้ไปทำกิจกรรมอะไรที่มันหนักขนาดนั้นเพราะแต่รู้ตัวเองนะคะต้องบอกทุกคนว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ จะพยายามอดทนค่ะ กินยาแก้ปวดค่ะ <laughs> ทุกๆ6 ชั่วโมง บ๊ายบาย
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ